สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับ build หมาป่า Shred ของดรูอิดที่ผมใช้จบ Pit ชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใน สี่ นาทีนะครับ สกิลนี้จะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า พุ่งเข้าไปตะปบศัตรู เป็นสกิล combo สาม จังหวะ คือตอนกดครั้งแรกเราจะใช้ mana แต่ครั้งที่ สอง กับครั้งที่ สาม กดฟรีไม่เสีย mana ครับ หัวใจสำคัญของ build นี้คือ Chaos Perk Over Abundance หากเราเติม mana ได้ทุก หนึ่งร้อย หน่วยในขณะที่ mana เต็มหลอด damage จะเพิ่มขึ้นคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน ห้า วินาที สะสมได้ สาม stack ซึ่งเราจะได้ mana จาก ห้า แหล่ง อันแรกคือ Spirit Boon Energize โอกาส Lucky Hit สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเติม mana ให้เต็มหลอด ซึ่งสกิล Shred ก็มีค่า Lucky Hit ค่อนข้างสูง อันที่ สอง มาจาก Aspect of Unsatiated เมื่อสกิล Shred โจมตีเป็น Critical เราจะได้ mana สิบห้า หน่วย อันที่ สาม มาจาก พาราก้อน Lust for Carnage ทุกครั้งที่สกิลประเภท Werewolf โจมตีเป็น Critical เราจะได้ mana สอง หน่วย และก็มาจาก Totem ควรจะมี Affix อันนี้ครับ Lucky Hit Chance to Restore Primary Resource และที่แหวนทั้งสองวงก็ Temper อันเดียวกัน ซึ่งจะมาจากหมวด Resource เวลาเล่นตอนแรกให้เรากดสกิลแปลงร่างหมีและหมาป่าสลับกัน ห้า ครั้งแบบนี้ เพื่อเอา buff จาก Passive Quick Shift แล้วปิดท้ายด้วยสกิล Ultimate Grizzly Rage ก็จะได้ damage คูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราก็เดินลากศัตรูมาเยอะๆ แล้วก็ใช้สกิล Shred ตบ ในจังหวะเนี้ย rune จะเริ่มทำงาน โดย rune คู่แรกคือโมนี่กับแค็กซ์ เมื่อเราใช้สกิล Shred ซึ่งเป็นสกิลประเภท Mobility แปด ครั้ง rune จะผลาญ mana ทั้งหมดเพื่อเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง วินาที แล้วสกิล Shred จะ trigger mana กลับมาฉ่ำๆเต็มหลอดล้นหลอดเลยครับ ส่วน rune คู่ที่สอง Pop กับ Q เมื่อเราใช้ mana หมดหลอด สาม ครั้ง จะใช้สกิล Earthen Bulwark อัตโนมัติ ซึ่งเราจะกลับร่างมนุษย์แวบหนึ่ง และในจังหวะนั้นเราจะ trigger ตัว Chaos Perk Wild Transformations เมื่อแปลงร่างเป็นมนุษย์จะใช้สกิล Cyclone Armor อัตโนมัติ ลมพายุนี้จะดูดศัตรูมากองรวมกัน จากนั้นพอเรากดสกิล Shred เราจะแปลงร่างเป็นหมาป่า ตัว Wild Transformations ก็จะทำงานอีกครั้ง ใช้สกิล Bloodhound อัตโนมัติ เติม mana ยี่สิบ หน่วย และเพิ่ม damage คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น build ที่กดปุ่มเดียวได้ทั้งพุ่งไกล โจมตี barrier รวบศัตรู และฮิวเลือดจาก Spirit Boon Masochistic และทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้ ระยะเวลาของสกิล Ultimate Grizzly Rage จะยืดออกไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าทิ้งช่วงนานๆ เราก็อาจจะกลับร่างเดิมนะ ต้องคอยดูตรงแถบ Action Bar ถ้ามีเครื่องหมายสกิลอื่นๆขึ้นมา แปลว่าสกิล Ultimate หมดเวลาแล้ว ก็กดแปลงร่างสลับกัน หก ครั้งอีกรอบ แล้วก็กด Ultimate Grizzly Rage อธิบายกลไกของ build จบก็มาถึงห้องบอสแล้ว build นี้วิ่งลุยด่านง่ายมากๆ แต่ตอนสู้บอสจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดบิวและอุปกรณ์ สามารถข้ามไปนาทีที่ สามจุดห้าห้า ได้เลยนะ ในส่วนของ Skill Tree หมวด Basic เราใช้ Maul อันเนี้ยเอามาแค่ Set Up เพื่อเอา Passive Quick Shift ตอนเริ่มต้น dungeon แค่นั้นเลย ตัวอื่นๆก็อัพตามนี้นะ ในส่วนของ พาราก้อน ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ กระดานแรกใช้ Glyph คือ Shape Shifter เพิ่มโบนัสให้ Rare Node ทั้งหมดในพื้นที่ เมื่อเราใช้สกิลประเภท Shape Shifting โอกาสโจมตีติด Critical และความแรง Critical จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินาที กระดานที่ สอง เป็นของ Lust for Carnage เมื่อสกิลประเภท Werewolf โจมตีเป็น Critical เราจะได้ mana ครั้งละ สอง หน่วย และ Damage เพิ่มขึ้นคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Glyph ที่ใช้คือ Keeper เพิ่มโบนัสให้ Rare Node ทั้งหมดในพื้นที่ ตัวเราและ minion จะโจมตีที่ไม่ใช่กายภาพแรงขึ้นคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระดานที่ สาม เป็นของ Survival Instinct แต่ว่าเราจะไม่ได้อัพ Paragon Node เม็ดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลแค่เฉพาะตอนที่เราอยู่ในร่างหมี แต่ว่าเราใช้ Direwolf Aspect ตอนที่ใช้ Skill Ultimate Grizzly Rage เราจะเป็นหมาป่าไม่ใช่หมี แต่ว่ากระดานนี้มันมี Maximum Life เยอะครับ ก็เลยเลือกใช้ Glyph ที่ใช้คือ Fang and Claw เพิ่มโบนัสให้ Magic Node ทั้งหมดในพื้นที่ ในระหว่างที่เราอยู่ในร่างหมีหรือว่าร่างหมาป่า ศัตรูที่อยู่ในระยะประชิดจะโดน damage แรงขึ้นคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กระดานที่ สี่ เป็นของ Heightened Malice ศัตรูที่ติดพิษจะโดน damage แรงขึ้นคูณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอีกตามจำนวนศัตรูที่ติดพิษที่อยู่ใกล้ตัวเรา ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนับมากสุด สี่ ตัว ก็คือได้ damage เพิ่มทั้งหมด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Glyph ที่ใช้คือ Spirit เพิ่มความแรง Critical กระดานสุดท้ายเป็นของ Ancestral Guidance ทุกครั้งที่เราใช้ mana ครบ เจ็ดสิบห้า หน่วย damage จะเพิ่มขึ้นคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที ตัว Glyph ที่ใช้คือ Dominate เพิ่มความแรงของ Overpower มาถึงช่วงรีวิว Build Shred โดดเด่นมากครับ ทั้ง Damage ที่ทะลุหลัก trillion คือล้านล้าน และพุ่งได้โดยไม่มี cooldown พุ่งทะลุกำแพงยังได้เลยอะ Unique Chaos Perk Drown Over Brains ทำให้เรามีเลือดถึง สี่หมื่น และ heal ตัวเองได้อย่างรวดเร็วด้วย Lucky Hit ใช้สกิล Earthen Bulwark ฟรี ใช้สกิล Cyclone Armor ฟรี เล่นง่ายมากกดค้างแค่ สอง ปุ่ม แต่ว่า build นี้ก็จะมีจุดด้อยบ้างก็คือตีบอสค่อนข้างช้าถ้าบอสไม่เรียกลูกน้อง และการเล่น Infernal Host จะลำบากนิดหน่อยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามไปทางเพจ Facebook ได้ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ